วันนี้เอา ASUS Vivobook มารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกตามที่ผมรู้สึกเลยนะ ผมคิดว่าตระกูลของ ASUS Vivobook เนี่ยมันค่อนข้างจะดูไม่ได้ชัดเจนเหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนผมตีแค่นี้เลยนะโน้ตบุ๊กเนี่ย Thin and Light นะ มันจะมีอยู่2 segment นะครับ Vivobook กับ ZenBook นะครับ มันก็จะมาในโซนเดียวกันเลยก็คือหรูหราพกพาเน้นภาพลักษณ์แต่ว่า ZenBook เนี่ยจะให้feeling การใช้งานที่ดีกว่า พอร์ตการเชื่อมต่ออะไรที่ครบครันกว่า ในขณะ Vivobook เนี่ยจะประหยัดงบประมาณมากกว่า แล้วก็ดีไซน์อาจจะดูวัยรุ่นมากกว่าไม่ได้หรูหราเท่า ZenBook นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ฮะตัวที่ผมเอามาเนี่ย Vivobook Pro 16 OLED นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Vivobook ยังไง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย Vivobook เนี่ยมันจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อที่รู้สึกกักๆบ้างใช่ไหมอย่างที่ว่าเมื่อกี้ตัวนี้ไม่มีกักนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปคดีไซน์ต่างๆ มันแทบจะเทียบเท่า gaming เลย เป็นยังไงจะไปว่ากัน แต่ก่อนจะไปถึงในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยต้องมาว่านิดนึงว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับคร่าวๆเลยด้วยชื่อรุ่นที่เป็น Vivobook Pro 16 ของเขาเนี่ยแปลว่าคนที่ใช้ต้องการสเปคแรงนะครับ ตัวนี้แรงยังไงนะครับ อย่างแรก CPU ที่เริ่มต้นนะก็จะเป็น Core i9 1390H แล้วนะครับ ไม่มีรุ่นที่ต่ำกว่านี้นะครับ ในส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือการ์ดจอ RTX 4060 Laptop กับ 4050 Laptop นะครับ อันนี้ก็มีอยู่ 2 กลุ่มราคาต่างกันแค่การ์ดจอและก็ storage เท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็จะมาเหมือนกันหมดนะครับ จอตัวนี้จะเป็นจอ 16 นิ้วแบบ 3.2K OLED ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ต้องการงาน Production ต้องการสเปคแรงๆ เอาไปตัดต่อรูปภาพ ตัดต่อวิดีโอทำโมเดลลิ่งทำกราฟิก ตัวนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีให้คุณครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่เรื่องดีไซน์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยมันก็ Vivobook มากกว่า ZenBook เพราะว่าก็ชื่อรุ่น Vivobook อะ <laughs> อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ มันก็มีลายอะไรที่มันดูแบบดูวัยรุ่นมากกว่า ZenBook นะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบฝั่ง gaming นะ ตัวเนี้ยจะเหมือน TUF Gaming นะครับในเรื่องของ feeling การสัมผัส เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้พรีเมียมมากเหมือน ROG แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่แบบ budget เลยนะครับ เวลาคุณจับเนี่ยคุณก็จะรู้นะครับว่าเป็น feeling ของโน้ตบุ๊กระดับกลางนะครับ ยังไม่ได้หรูหรานะ แต่ว่ามันก็จับแล้วไม่ได้รู้สึกแย่แต่อย่างใด วัสดุโดยรวมยังคงเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่ามันก็จะเห็นว่างานประกอบอาจจะไม่ได้ 100%จอเจอมันก็จะมีแบบยวบยาบได้บ้างเหมือนกันเวลาเช็ดเนี่ยมันก็จะมีการบุบๆลงไปได้บ้างเหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องงานประกอบตรงนั้นเนี่ยมาเน้นเรื่องสเปคและการใช้งานตัวนี้ผมจัดว่าทำได้ดีนะครับสีของเขาเนี่ย quiet blue นะครับฟ้าแบบเงียบๆมันก็ฟ้าเงียบๆเพราะฉะนั้นคุณดูนี่มันไม่ได้ฟ้าสีเดียวกันมันออกมาเป็นแบบว่ามันก็เป็นสีโทนเทาๆดำๆนี่แหละครับแต่ถ้าคุณเจอแสงสะท้อนเข้ามาจริงๆเนี่ยมันจะออกเห็นเป็นสีฟ้ามากขึ้นนะครับอันนี้ผมชอบนะเพราะว่าถ้าเทาหรือดำเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อเกินไปนะครับพอเป็นแบบนี้มันก็ยังคงไปได้ทุกสถานการณ์เข้ากับทุกการแต่งตัวและก็ ยังคง ได้อะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมามากกว่าเทาและดำเดิมๆอยู่เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้มีคำว่า ASUS Vivobook นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครชอบแบบดีไซน์เรียบๆมินิมอลมากๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใจตัวนี้ 100% เพราะว่า Vivobook เขายังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับหันมาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ 16 นิ้วแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น form factor โน้ตบุ๊กใหม่นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่ายุคนี้โน้ตบุ๊กถ้ามันเป็นไซส์เนี้ยมันก็จะให้มาเป็น 16 นิ้วก็คือจอ 16:10 ในขณะที่สมัยก่อนถ้าเป็นโน้ตบุ๊กไซส์เนี้ยจะเป็น 15.6 นิ้วจอ 16:9 ครับ ในเรื่องการพกพาเป็นยังไง ถึงแม้จะเป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วตัวใหญ่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นะครับ โน้ตบุ๊ก gaming ส่วนใหญ่ 2 กิโลขึ้น ตัวนี้อยู่ประมาณ 1.9 กิโลกรัมนะครับ เนี่ยก็ยังคงพกพาได้ถือมือเดียวได้อยู่ แต่ถามว่ามันจะเบาแบบ thin and light เบาเหมือนในพวกโน้ตบุ๊กสายพกพาที่ไม่ได้มีการ์ดจอแยกไหม ไม่ครับ มันก็ยังคงมาหนักขึ้นอีกหนึ่งระดับนะครับ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้หนักเท่าพวก gaming โน้ตบุ๊กเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ของเขานะครับ อันนี้มันก็ไม่ใช่อะแดปเตอร์ที่ใหญ่โตเหมือนพวก gaming โน้ตบุ๊กนะครับ อยู่ประมาณแบบ 0.5 0.6 กิโลกรัมนะครับ ในขณะที่พวก gaming โน้ตบุ๊กเนี่ยอะแดปเตอร์พวกนั้นเป็น 240 วัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่แค่ประมาณ 150 วัตต์ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากมายเท่าไหร่ จอตัวนี้นะครับ อันนี้ต้องเล่าประสบการณ์กันนิดนึงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมแยกความเป็นจอ OLED ของ Vivobook กับ ZenBook ออกนะ เพราะว่าจอ OLED ของ Vivobook บางตัวนะ ในยุคที่เป็น OLED แรกๆของ ASUS เนี่ยนะ จะรู้สึกว่า มันมีเหมือนเม็ดไข่ปลาหรือมันมีแบบภาพที่มันอาจจะสู้ของ OLED ZenBook ไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ gen นี้ผมแยกไม่ออกแล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ จะ ZenBook OLED หรือว่า Vivobook OLED เนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีพอๆกันนะครับ โดยที่ตัวนี้มาตรฐานก็เรียกได้ว่าเข้าขั้นโปรตามชื่อของเขานะครับ อย่างแรก resolution ที่บอกไปนะครับ มันก็เป็น 3.2K 3,200 คูณ 2,000 panel เป็น OLED contrast จัดจ้านนะครับ เพราะว่า OLED หลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันก็ดำก็คือดำจริงๆนะฮะไม่ใช่เทาเข้มมาแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังคงมี refresh rate ที่สูงด้วย 120 Hz นะครับ อย่างไรก็ตาม 120 Hz ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาไปเล่นเกมนะครับ เพราะว่า resolution ระดับ 3,200 คูณ 2,000 ของเขาเนี่ย พลังการ์ดจอ 4060 แล็ปท็อปที่ดันเนี่ยไม่น่าจะไหวนะครับ เน้นว่าเอาไว้ใช้งานแล้วรู้สึกลื่นไหลมากกว่า ลื่นไหลตอนไหนในการใช้งานทุกตอนนะครับ ขยับเมาส์ก็รู้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะรู้สึกว่ามันลื่นไหลกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปที่เป็น 60 Hz อยู่เท่าตัว เพราะว่ามันมีการ refresh ภาพมากกว่ากันเท่าตัวต่อวินาทีนะครับ ในเรื่องของ Color Gamut นะครับ ตัวนี้ก็รองรับ DCI-P3 100% ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วพวกงาน production ที่ใช้ขอบเขตสีนี้ ตัวนี้ก็สามารถรองรับนะครับ ในเรื่องของ HDR การเสพคอนเทนต์มี True Black 600 นะครับ แล้วก็รองรับการ Pantone Validate มาเรียบร้อย ก็ไอพวกงานสื่อสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆ สีก็จะสามารถใช้ตัวนี้อ้างอิงได้เช่นเดียวกันนะครับ ความสว่างเป็นไงฮะ กดสว่างสุดนะครับ ก็ถือว่า ยังคงสู้ไฟสตูดิโอของเราได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเขียนมาว่าตัวนี้มัน 400 nit แต่ว่าสามารถ peak ได้สูงสุดที่ประมาณ 600 nit นะครับ เพราะฉะนั้น outdoor ก็คงไม่มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกไว้ก่อนว่าจอตัวนี้มันเป็นจอกระจกแต่ว่าไม่ใช่ touch screen นะครับ จอกระจกนี่ดียังไง ดีตรงที่ถ้าคุณมามองคุณจะรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันคมชัดกว่าจอที่เป็นจอด้านนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือจอกระจกในที่นี้ถ้าคุณเจอหลอดไฟแสงตกกระทบอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันมีแสงที่สะท้อนออกมาได้มากพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมาปรับองศาจอให้มันดีๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าว่ากันเรื่องความสวยงามในเรื่องของพวกงาน production เนี่ย ส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กที่มันเป็นเกรด production เน้นเรื่องสีเนี่ยจะเป็นจอกระจกแบบนี้อยู่แล้ว ด้านบนของจอนะครับมีกล้องนะครับซึ่งกล้องตัวนี้เป็นมาตรฐานใหม่เป็น Full HD แล้วนะครับปกติโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะเป็น 720 ตัวนี้มันเป็น Full HD ขึ้นมาก็เรียกได้ว่าใช้งานได้จริงมากขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่ามี privacy shutter นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กโดนลั่นอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าต่อให้ลั่นมามันก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีถ้าคุณปิดไว้นะ คุณภาพของตัวกล้องนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับจัดว่าใช้งานได้จริงนะเพราะว่าสมัยก่อนกล้องโน้ตบุ๊กเนี่ยคุณดูแล้วมันแบบ มันวุ้นๆแต่ตอนนี้มันไม่เป็นแล้วนะครับมันก็ให้สีสันที่สมจริงแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าผมอยู่ในสภาวะของสตูดิโอแสงอะไรต่างๆมันดีนะครับแล้วก็ระยะการนั่งผมเนี่ยประมาณ 1 ฟุตนิดๆนะครับก็ยังคงฟิตอีก2คนข้างๆได้เหมือนกันนะแต่ถ้าไถออกไปหน่อยเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ฟิตได้2คนสบายๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องการใช้งานผมว่ากล้องตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงครับ การกางจอและบานพับตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็มือเดียวได้สบายๆอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ตัวเครื่องมันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก thin and light นะมันก็เลยมี body ด้านๆถ่วงอยู่นะครับแล้วก็พับได้สูงสุดประมาณนี้เลยนะครับแต่โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าน้ำหนักบานพับตัวนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้ perfect นะเพราะว่าเวลาคุณกางเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกลื่นอะไรมากมายและอีกอย่างนึงมีเสียงด้วยเนี่ยคุณลองฟังนะ มันรู้สึกว่าเหมือน บานพับงานประกอบอะไรต่างๆมันยังแน่นสู้พวกตระกูล ZenBook ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า feeling ไม่ได้พรีเมียมขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าใช้งานในรถได้ไหม ก็พอได้นะครับอย่างที่เห็นเลยว่ามันไม่ได้ยวบยาบแต่อย่างใดแต่ว่าถ้ากระเทือนมันก็ มีเสียงให้คุณได้ยินเหมือนกันนะเพียงแค่ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะตัวหรือเปล่าด้านล่างกันต่อนะครับจะเห็นว่าตัวนี้มันให้คีย์บอร์ดมาแบบ full size นะครับแต่ว่าก็เป็น full size ที่ไม่ได้ perfect นะเพราะว่า layout เนี่ยมันจะมีการผิดแปลกไปเล็กน้อยส่วน number pad นะครับผิดแปลกยังไงบวกอยู่ตรงนี้นะครับลบอยู่ตรงนี้ในขณะที่ปกติเนี่ยบวกมันอยู่ตรงนี้ลบมันอยู่บนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีการกดผิดได้บ้างเหมือนกันเพียงแค่ว่าถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้ตัวเดียวก็อาจจะไม่ต้องทำความเคยชินอะไรกันมากแต่ถ้าคุณสับไปสับมาระหว่างเดสก์ท็อปเนี่ยไอ้แบบนี้บอกตรงว่าก็อาจจะใช้ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องมาเรียนรู้ layout อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บริเวณฝั่งนี้ตัวหนอนเป็นภาษาจะเล็กลงมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้เล็กจนถึงขั้นที่แบบว่าเป็นประเด็นอะไรมากมายยังคงใช้นิ้วก้อยกดได้อยู่ปุ่ม Escape มีสีที่มันแบบออกส้มๆแดงๆนะครับก็ให้ความเด่นอย่างที่ผมบอกไปไงว่า Vivobook เนี่ยมันจะเน้นความเป็นวัยรุ่นมากกว่า ZenBook นิดหน่อยนะครับแล้วก็ปุ่ม Enter นี้จะเห็นว่ามีตรงนี้ที่มันเป็นโลโก้คล้ายๆโลโก้ under construction อะไรอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับโดยรวมแล้ว feeling เป็นยังไงฮะเดี๋ยวลองแท็บ ก็เป็น feeling ที่มี stroke ในการกดลึกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้มี tactile response อะไรที่กดแล้วรู้สึกว่ามันฟินอยากจะพิมพ์งานยาวๆอะไรอย่างนี้ เพียงแค่ว่าใช้งานไปแล้วไม่เมื่อยเท่านั้นเองอะ ส่วนด้านบนตรงมุมขวาเนี่ย อันนี้จะมีปุ่ม power อยู่นะครับ มันจะอยู่แบบอีกระดับหนึ่งเลยนะตรงนี้แล้วก็ปุ่ม power มันจะเตี้ยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวว่ากดลั่นเพราะว่ามันแข็งนะ คุณไม่สามารถกดลั่นไปโดนได้ต้องตั้งใจกดจริงๆมันถึงจะลงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไอตัวเนี้ยมันเป็น combo fingerprint scan ในตัวด้วย ก็เวลา login ก็ กดไอ้ปุ่มเนี้ยทีเดียวมันก็ทำการสแกนลายนิ้วมือคุณเข้าไปเลย ไม่ต้องมาพิมพ์ไอ้ password อะไรใดๆแล้วก็ Windows Hello ตัวนี้ทางกล้องไม่ได้รองรับนะครับไม่ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ต่อมาก็จะเห็นว่าตรง LED backlit เนี่ยโดยรวมนะครับก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ อาจจะไม่ได้คมเท่ากันทั้งไทยทั้งอังกฤษนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วในที่มืดมันก็จัดว่าโอเค พอใช้ได้ครับ Trackpad อันนี้กลางๆนะครับไม่รู้สึก feeling ดีมากมายเพราะว่าการกดเนี่ยกดสูงสุดประมาณนี้นะฮะสูงกว่านี้มันก็ไม่ได้ได้อะไรแล้วนะครับกดไม่ลงนะครับแต่ว่าถ้าคุณ tap เฉยๆเนี่ยมันก็ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ขนาดของเขาโดยรวมแล้วมันใหญ่ก็เลยสามารถให้อภัยได้เพราะว่าบางทีต่อให้กดสูงได้แค่นี้ แต่ว่าคือด้วยขนาดที่มันใหญ่มาคือมาขนาดนี้แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับโดยรวมนะครับ feeling ก็มันก็เป็นกระจกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณจะลากแบบมือแห้งมือมีเหงื่อยังไงก็สามารถใช้งานได้ครบนะครับสมัยนี้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ trackpad ผมไม่ค่อยติตัวไหนแล้วฮะมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อรอบตัวเขาบ้างนะครับ ตรงนี้นะฮะฝั่งซ้ายจะเห็นว่ามันก็ไม่ใช่ฝั่งหลักนะ ปกติโน้ตบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่นะ ฝั่งซ้ายเป็นที่อยู่ของ DC in ที่ชาร์จใช่ไหมแล้วก็อาจจะมี USB บ้างนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ DC in ตัวนี้มันไปอยู่บริเวณฝั่งขวาแทน เพราะฉะนั้นแล้วก็อันนี้ก็อาจจะแปลกๆนิดนึง แต่ถ้าบางคนไม่ซีเรียสไม่เป็นไร ผมแค่พูดเฉยๆว่าปกติมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะมี USB Super Speed Type A 1 ช่องนะครับ ช่องหูฟังไมโครโฟน 3.5 combo นะครับ ซึ่งปกติบางตัวเขาก็อยู่ฝั่งขวา ส่วนใหญ่อยู่ฝั่งขวาแต่อันนี้มาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีช่องที่มันเป็น micro SD card นะครับ อันนี้ผมติหนึ่งนะ เพราะว่าจากมุมมองตรงนี้ในกล้องคงไม่เห็นนะครับ แต่จากมุมมองตรงนี้คนที่ใช้งาน ก้มลงมา แค่ประมาณนี้นะยังไม่ใช่อย่างนี้นะ ก้มลงมาประมาณเนี้ยคุณจะเห็นไอ้ช่องเนี้ยดูไกลๆก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันนะ มันเหมือน USB Type A นะครับ เมื่อกี้ผมเสียบเอาไม่เข้าอ้าวนี่มันช่อง micro SD card นี่หว่าอ้าวก็เลยต้องบอกก่อนนิดนึงเพราะเป็นสิ่งที่ผมเจอจริงฮะ ส่วนที่เหลือนะครับมันย้ายมาอยู่นี่นะฮะฝั่งขวานะครับอย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นแล้ว DC in ก็จะอ้อมมาตรงนี้นะครับบางคนอาจจะรำคาญนิดนึงเพราะว่าเมาส์ปกติอยู่ขวาใช่ไหมอันนี้มันก็จะอยู่แถวๆนั่นแหละครับแล้วต่อมาก็จะเห็นว่ามันมีช่อง LAN นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็น LAN แบบ full size นะครับมาตรฐานกิกะบิตอันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่บอกว่าโปรไงบางคนที่เขาจะต้องทำงานแบบที่เป็นโปรอ่ะก็อาจจะต้องใช้สาย LAN อยู่นะครับแต่น่าเสียดายนะน่าจะเป็น 2.5G หรือว่า 10G แล้วเพราะว่ามันโปรไงแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ยังคงเป็น 1G กันอยู่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับมี HDMI นะครับเป็น HDMI 2.1 แล้วเพราะฉะนั้นก็ 8K ได้นะครับอันนี้ก็ดีนะครับต่อมามี USB Super Speed 1 ช่อง Type A แล้วก็ Type C 2 ช่องนะครับ โดยที่เป็น Thunderbolt 4 ทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็แปลว่าต่อ docking ได้ ชาร์จ PD เข้าก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะต่อ output จอก็ได้ แต่ว่าถ้าต่อ output จอดูดีๆนะครับ มันจะมีช่องหนึ่งที่เขียนสัญลักษณ์ DisplayPort ให้ต่อที่ช่องนั้นนะครับ ที่เหลือเป็นไฟสถานะนะครับ อื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรให้ตินะครับ อาจจะตินิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าอันนี้ VivoBook หลายตัวเป็นนะครับ I/O ออกขวา บางคนไม่ซีเรียสแต่ผมซีเรียสไง เพราะผมชอบใช้เมาส์ฝั่งนี้ยิ่งถ้าต่อสายนู่นสายนี่เต็มไปหมดเนี่ย สาย Thunderbolt แข็งๆด้วยเนี่ยต่อ docking เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันจะทำให้พื้นที่การใช้เมาส์เนี่ยลำบากนิดนึงนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ติก็คือ SD card โน้ตบุ๊กคุณไม่ใช่โน้ตบุ๊ก Thin and Light นะครับ ตัวนี้มันเกือบเกือบ2กิโลนะครับ คิดว่าควรจะให้เป็นขนาดมาตรฐานมามากกว่า micro SD ซึ่งคนส่วนใหญ่ในเกรดโปรเนี่ยเขาจะใช้ขนาดมาตรฐานมากกว่า และต่อให้อยากใช้ตัวเล็กจริง ใหญ่แปลงเล็กได้แต่เล็กแปลงใหญ่ไม่ได้นะครับ ด้านล่างนะครับระบบความร้อนของเขานะครับ ตัวนี้มันจะกลางๆนะระหว่างโน้ตบุ๊ก Thin and Light กับโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ มันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หนาเหมือน gaming แต่ก็ไม่ได้บาง Thin and Light นะครับ ตัวนี้มีพัดลมอยู่ 2 ตัวนะครับ แต่ว่า vent หรือว่าช่องระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันยาวทั้งแถบนะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณใต้ฝาพับตรงนี้นะครับ แต่ว่าลมเนี่ยมันไม่ได้พุ่งออกมาแรงๆเหมือนพวก gaming โน้ตบุ๊กนะ โดยรวมแล้วยังคงให้ความสุขุมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่ายังไงดีอะการคุมอุณหภูมิเวลาคุณใช้งานยาวๆ แบบว่ายิง load ยาวๆ full load ยาวๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้นิ่งเหมือน gaming โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าโดยรวมเสียงมันก็ไม่ได้ดังเหมือน gaming โน้ตบุ๊กด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วอยู่กึ่งกลางแล้วกัน แล้วลำโพงนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เรียกง่าย ๆว่าชี้อยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้วกันนะไม่ได้อุดอู้เพราะว่ามันเข้าตัวตรงนี้ด้วยนะครับ เสียงผมรู้สึกว่ามันออกมาลอยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลอยแบบแย่นะ เป็นลอยแบบโอเค มีมิติในระดับหนึ่งแต่ว่า VivoBook อะครับมันก็คือลำโพงที่อยู่ในระดับพอฟังได้ ถ้าจะดีอะพวก ZenBook ตระกูล ZenBook มันจะรู้สึกว่าลำโพงมันมิติแล้วก็เนื้ออะไรต่างๆ มันจะดีกว่านี้ ตัวนี้มันก็ เรียกได้ว่าไม่ได้หงุดหงิดแต่ไม่ได้ดีแล้วกัน ทีนี้ครับเรามาดูสเปคกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขอไปเร็วตรงนี้แล้วเดี๋ยวสรุปเรื่องสเปคให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็มีหลายจุดที่เราต้องมาคุยกันเหมือนกันนะครับ CPU เป็น Core i9 นะครับ 1390H นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น CPU ตัวเดียว Gaming Notebook นะครับสองราคาตัวนี้ตามงบประมาณคุณจะได้ CPU ตัวเดียวกัน ต้องบอกไว้ก่อนไปต่างกันที่การ์ดจอนะครับ Memory จะเป็น 16 GB ให้มา ซึ่งก็เป็น on board 8 นะครับ แล้วก็แถว SO-DIMM อีก 1 แถวนะครับ คุณจะอัพคุณก็อัพได้แค่ SO-DIMM นะครับ แล้วแต่ว่าคุณหาขนาดเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปแทนนะครับ โดยรวมแล้วสเปคประมาณนี้การใช้งานทั่วไปผมว่า 16 โอเคอยู่นะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ มันจะมี Iris Xe นะครับ อันนี้ก็ดีแล้วนะ ตัว on CPU ของเขานะครับ แล้วก็จะมีตัว RTX 4060 ที่เป็นแล็ปท็อปเข้ามาอีก 1 ตัวนะครับ โดยที่ตัวนี้มันจะเป็น 4060 8 GB นะครับ กับค่า Graphic Power โดยรวมที่ 65 วัตต์ฮะ ฟังมาทั้งหมดนี้ถ้าไม่ได้มี basic เรื่องคอมคุณเข้าใจว่าไงบ้างนะครับ อาจจะเข้าใจอุ้ย i9 สุดๆแล้วนะครับ 4060 โอ้ gaming notebook นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อย่างที่บอกไปนะ 4060 ตัวนี้ 65 วัตต์นะครับ ในขณะที่ gaming notebook เนี่ยเราเห็น 140 วัตต์อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ การ์ดจอตัวเดียวกันไม่ได้หมายความว่าแรงเท่ากันนะครับ ตัวนี้อย่างผมบอกไปว่าคืออะแดปเตอร์เล็กกว่านะครับ แล้วก็ระบายความร้อนเล็กกว่านะครับ มันไม่สามารถใส่ 4060 ตัวเดียวกับ Gaming Notebook ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าคิดว่าคุณซื้อตัวนี้ โอ้โห สเปคเดียว Gaming Notebook เลย มันสเปคเดียวกัน แต่ว่ารายละเอียดยิบย่อยมันยังไม่ใช่เลยครับ แนะนำว่าตัวนี้ 4060 เนี่ย มันจะเป็นการ์ดจอที่มีพวกฟีเจอร์ของฝั่ง RTX Studio เข้ามามากกว่าที่จะเอาไปเล่นเกม ทีนี้ต่อมานะครับ storage นะครับหรือว่า SSD นะครับอันนี้แหละจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันนอกจากการ์ดจอนะครับก็คือมันจะมีให้เลือก1เทกับ512นะครับทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็น PCI Express Gen 4 เหมือนกันนะครับตัวที่ผมได้มานี้เป็นตัวบนนะครับก็คือ1เทนะครับโดยที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ตัวนี้มันมี M.2 2 ช่องนะครับหมายความว่าเขาให้มาแล้วช่องหนึ่งจะเป็น1เทหรือ512 ก็แล้วแต่นะครับแต่คุณสามารถใส่เพิ่มได้อีกช่องหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า ประเด็นถ้าคุณสนใจแค่ SSD เนี่ยสองรุ่นมันไม่ได้ต่างกันเพราะว่ามันยังเหลืออีกช่องอยู่แล้ว คุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ใส่เข้าไป แต่ว่าโอเค เริ่มตัว1เทมันก็อาจจะได้มามากกว่าเท่านึงนะครับ เพียงแค่อย่าโฟกัสตรงนี้โฟกัสเรื่องการ์ดจอจะดีกว่านะครับอ่ะทดสอบมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ค่าการ read นะครับ 4.7 กิกแล้วค่า write ที่ประมาณ 3.6 กิกกับค่า random อะไรต่างๆ มันก็จัดว่าโอเคตามมาตรฐานนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่ความเร็วที่สูงที่สุดของ PCI 4 แล้วกัน
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
สรุปนะครับตัวนี้จะมีอยู่ 2 ราคานะครับ ก็คือไอตัวที่เป็น RTX 4050 storage 512 เนี่ย 59,990 นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมเอามาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น 4060 กับ storage 1 เทนะครับ 69,990 นะครับ ความแตกต่างหลักๆผมอยากจะให้พิจารณากันแค่ในเรื่องของการ์ดจอมากกว่า เพราะว่าไอตัวstorage อย่างที่บอกไปมี M.2 2 ช่องนะครับ คุณมาใส่เพิ่มทีหลังก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ ส่วนมาตรฐานอื่นๆเนี่ยทั้งคู่นะครับมันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมให้ชื่อว่าโปรได้จริง เพราะว่าสมัยก่อนใน VivoBook เนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีกั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งไอพอร์ตมันจะต้องมีพอร์ต USB 2.0 ให้มา หรือว่าอาจจะไม่มี Thunderbolt นะ หรือว่าอาจจะตัดฟีเจอร์ PD อะไรออกไปนะครับ แต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้กักแล้วนะ ยุคนี้ VivoBook มันก็ให้มาเทียบเคียงกับ ZenBook หรือว่าฝั่ง gaming เลยก็ว่าได้ พอร์ตการเชื่อมต่อ Thunderbolt ให้มานะครับ การชาร์จ PD ทำได้นะครับ จอก็เป็นจอมาตรฐานของ OLED แล้วนะครับ มาตรฐานสูงด้วยไม่ใช่ OLED เกรดต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างของตัวนี้ผมว่ามันโปรได้ตามชื่อของเขานะครับ กับราคา 70,000 บาท มันก็เป็นอะไรที่มันก็สมควรจะให้มาตามนี้นะครับ เพียงแค่อย่างนึงที่ผมรู้สึกเนี่ยก็คือในเรื่องของ Body เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าสมราคาความเป็นโน้ตบุ๊ก 70,000 บาท 100% สักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของสเปคและจอละกัน ถ้าคุณได้แบบ body ที่มันพรีเมียมด้วยเนี่ยก็อาจจะมี 100,000 บาทให้เห็นนะครับ กับคนที่เน้นในส่วนนั้นนะครับ แบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ประมาณ 96 วัตต์ hour แต่ว่าจากการใช้งานจริง ผมกลับรู้สึกไม่ได้แย่นะ กับปกติแล้วโน้ตบุ๊กที่มันมี CPU แบบนี้ฮะ เวลาเราใช้งานแบตจะแบบ หันมาที่หายไป 10% แล้วเอาหายไป 15 อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ สามารถใช้งานแบบ 5-6 ชั่วโมงได้แบบสบายๆอยู่นะครับ ผิดวิสัยของสเปคที่แรงประมาณนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะอะไร แต่คิดว่าน่าเป็นเพราะว่า power profile ตัวนี้เขาจูนมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณพกตัวนี้ออกไปใช้งานจริงได้ไหม ผมพูดได้เลยนะครับว่าสามารถทำได้ เพราะว่าสเปคแรงแล้วแบตไม่ได้หวบอย่างที่คิด อย่างไรก็ตามนะครับ แบตไม่ได้หวบในที่นี้หมายความว่าผมเปิด MUX Switch เป็นแบบ Hybrid นะครับหนึ่งก็คือการ์ดจอมันไม่ได้ติดขึ้นมา หมายถึงการ์ดจอแยกไม่ได้ติดขึ้นมานะครับ แล้วก็การใช้งานตรงนี้งานเอกสารทั่วไปเนี่ยมันยังคงพอไหว อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณเปิดให้การ์ดจอมันทำงานขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเรียกการ render หรือว่า CPU full load เนี่ย การดึงพลังงานมันก็จะไม่ได้ต่างกับ Gaming Notebook นะครับ เพียงแค่ว่าในช่วง efficiency mode ของเขาเนี่ย มันจะต่าง Gaming Notebook ตรงที่ว่ามันจะมีการลดค่า clock ลงมามากกว่าทำให้ประหยัดพลังงานมากกว่าเท่านั้นเองครับ